เป็นรายการที่เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 13 ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 13 ปี ควรได้รับคำแนะนำ
นางสาวอินดี้ ตอนจัดฟันเถื่อน นางสาวอินดี้เป็นคนที่มีฟันไม่ค่อยสวย แถมยังมีฟันทั้งเอียงแล้วก็ฟันห่างอยู่หลายซี่ ดูไม่เป็นระเบียบ แม้ว่ามันจะไม่มีผลต่อการเคี้ยวอาหาร แต่ก็ทำให้อินดี้เกิดความรู้สึกที่ไม่มั่นใจในตัวเอง เวลามีคนทักว่าฟันห่าง ฟันเก และยังทำให้เธอไม่กล้าฉีกยิ้มกว้างๆ เพราะกลัวคนจะเห็นฟันเบี้ยวๆในปาก
อิจฉาคนที่มีฟันเรียงสวยๆจังเลย ดูสิ ถ่ายรูปออกมาทีไรนะ ก็สวยตลอดน่ะ แล้วหันมาดูฟันตัวเองสิเนี่ย
เขาว่าบางคนฟันสวยตั้งแต่เกิดเลยนะ เป็นพวกที่มีกรรมพันธุ์ฟันสวย
อยากจะเกิดมาโชคดี มีกรรมพันธุ์ฟันสวยในสายเลือดบ้างจังอ่ะ
ระหว่างที่คุยกันอยู่นั่นเอง จู่ๆก็มีเสียงฮือฮาดังมาจากหน้าประตู เมื่อหันไปมองก็พบว่าเพื่อนร่วมห้องชื่อมิมี่เดินเข้ามาในห้องพร้อมกับมีบางอย่างที่เปลี่ยนแปลงไป
ว้าว มิมี่ ถอดเหล็กดัดฟันแล้ว ฟันเรียงสวยมากเลยอะเธอ
ขอบใจจ้า แต่กว่าจะได้ถอดนะก็ต้องทนเจ็บอยู่หลายปีอะ พอถอดออกไปเนี่ยเหมือนยกภูเขาออกจากอกเลยนะ
นี่แหละนะ ที่เขาว่าอยากสวยก็ต้องทนเจ็บ
อินดี้เรียนห้องเดียวกับมิมี่มา4 ปีแล้ว เธอเห็นมิมี่ใส่เหล็กดัดฟันตั้งแต่วันแรกที่เจอกัน พอมิมี่ถอดเหล็กดัดฟันออก เผยให้เห็นฟันที่เรียงตัวเป็นระเบียบ ทำให้เวลายิ้มดูสวยมาก อินดี้เห็นแล้วรู้สึกอยากดัดฟันบ้าง จึงเข้าไปสอบถามข้อมูลกับมิมี่
มิมี่ ดัดฟันเนี่ยต้องใช้เงินเท่าไหร่หรอ
ก็แพงอยู่นะ อย่างฉันดัดฟันรวมค่าตรวจ ค่ารักษาเวลามีปัญหา ก็จ่ายไปประมาณ 50,000 บวกๆอ่ะ
50,000แพงจังเลยอ่ะ อย่างเราคงไม่มีปัญญาได้ดัดฟันกับเขาหรอก
แต่ละคนราคาไม่เท่ากันนะอิน ขึ้นอยู่กับฟันของเราด้วย
งั้นเหรอ ก็แพงอยู่ดี
วันถัดมา ปูเป้มาโรงเรียนพร้อมกับอวดเหล็กดัดฟันในปากให้เพื่อนๆดู เมื่อวานฉันไปจัดฟันมาละ คราวเนี้ยพอถอดออกมานะ ก็จะได้สวยเหมือนคนอื่นเขาบ้าง
ว้าว เธอนี่ทุ่มเทน่าดูเลยนะ หมดเงินไปเยอะเลยละสิ
ไม่หรอก ฉันไปคลินิกเล็กๆมาน่ะ ราคาก็ไม่ได้แพงสักเท่าไหร่หรอก
บอกหน่อยได้ไหมอะว่าเธอไปดัดฟันที่ไหนมา เผื่อฉันจะได้ทำบ้าง
อินดี้สนใจเมื่อได้ยินว่าราคาไม่แพง อยากจัดฟันเหมือนกันเหรอ เดี๋ยวเราส่ง location ให้ทางไลน์นะ อินดี้อ่านข้อมูลที่ปูเป้ส่งมาให้อย่างสนใจ
เฮ้ย ที่นี่โอเคเลย ใกล้บ้านเรา ราคาถูกมากๆด้วย แค่ประมาณ 1,000 บาทเท่านั้นเอง ว้าว
หลังเลิกเรียน อินดี้กำลังจะเดินไปสถานที่จัดฟัน ก็นึกขึ้นได้ว่าเงินในกระเป๋าเหลือแค่ไม่กี่ร้อย เธอจึงเดินไปกดเงินที่ตู้ แต่ปรากฏว่ายอดเงินหน้าจอบอกว่าเธอมีเงินเหลือเพียง 500 บาท ถึงจะรวมกับเงินในกระเป๋าก็ไม่พอค่าจัดฟันอยู่ดี อินดี้มองตัวเลขอย่างตกใจก็นึกขึ้นได้ว่า
อ๋อ เมื่อวานเราไปช็อปเสื้อผ้ามาตั้งเยอะนี่นา เงินก็เลยหมดเกลี้ยงเลย เงินเหลือแค่นี้จัดฟันไม่ได้แล้วสิ ต้องรอค่าขนมเดือนหน้าแล้ว ว้าแย่จัง เสื้อผ้าก็ชอบ ดัดฟันก็จะเอา เห็นใจพ่อแม่หาเงินให้ใช้จริงๆ อินเอ้ย ใช้เงินเก่งเก่ง
หลายวันต่อมา อินดี้กับแม่กำลังนั่งทานมื้อเย็นด้วยกัน แล้วก็ดูโทรทัศน์ฟังข่าวไปด้วย ตอนนี้ในโทรทัศน์กำลังฉายภาพข่าวเด็ดประจำวัน
ช่วงรายงานข่าวเด็ดประจำวันนี้ วันนี้เจ้าหน้าที่ได้ตรวจพบคลินิกรับจัดฟันเถื่อน ซึ่งประกอบการโดยที่ไม่มีใบอนุญาต และใช้อุปกรณ์ที่ไม่ได้มาตรฐาน ทำให้ผู้มารับบริการจำนวนมาก ประสบกับปัญหาฟันผุ เหงือกอักเสบ บางรายมีอาการรุนแรง ก็เสี่ยงที่ฟันจะร่วงหมดปาก รายชื่อของคลินิกรับจัดฟันเถื่อนนั้นประกอบไปด้วย
อินดี้ได้ยินก็ตาโตตัวแข็งทื่อ เพราะรายชื่อคลินิกเถื่อนที่ว่านั้น มีชื่อคลินิกที่ปูเป้แนะนำมาด้วย
อันตรายจริงๆ เขาถึงได้บอกว่าของถูกไม่มี ของดีไม่ถูก อินก็ดูไว้นะลูก
อินดี้นั่งเงียบกริบ คิดในใจว่า
เฮ้ย โชคดีจริงๆเลย ที่เราไม่มีเงินพอไปจัดฟัน ไม่อย่างนั้นนะ ถ้าจัดไปแล้วไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างอะ เอ๊ะ ปูเป้ จะเป็นยังไงบ้างนะ เห็นหยุดเรียนไปตั้ง2 วันแล้ว
เช้าวันรุ่งขึ้น อินดี้รีบไปโรงเรียนเพื่อคุยกับเพื่อนเรื่องนี้
อ้าวอิน ฟันเธอเป็นไงบ้าง หลุดหรือเปล่าวะ
ยังไม่ได้ทำ เธอก็นะพิมพ์พี่อ่ะ
ก็เห็นว่าเธอไปทำมาเมื่อวานนี่นา
เงินไม่พอเลยรอดตัวดิ ว่าแต่ปูเป้เป็นยังไงบ้างอะ
จะเป็นยังไงล่ะ ก็ฟันแตกไปหลายซี่อะสิ ดีนะที่เอาออกทันน่ะ ไม่งั้นนะร่วงหมดปากแน่
เป็นฉันนะเห็นราคาถูกขนาดนี้ต้องสงสัยไว้ก่อนแล้วว่าจะต้องมีอะไรไม่ชอบมาพากลแน่ๆ
นั่นสินะ ฉันก็เกือบไปแล้วอ่ะ ถ้าคิดจะทำทั้งทีก็ควรไปที่ที่ได้มาตรฐานดีกว่าเนอะ ถึงราคาจะแพงแต่ก็ไว้ใจได้ เกือบไปแล้ว ฉันยอมฟันไม่สวยดีกว่าคิดผิดแล้วฟันร่วงหมดปากอ่ะ
จริงๆอ่ะจะว่าไปฟันเธอก็ไม่ได้เลวร้ายนะอินแค่มันห่างบ้างเอียงบ้าง ฟันข้างหน้าเธอก็เหมือนจอบเลย
เพมเพ่ ถ้าอยากให้มีคลิปสนุกๆแบบนี้อีกเยอะๆ
อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ